OPPO Find X เก้า Series ความสามารถและความงดงามที่น่าตื่นตาตื่นใจ OPPO ตัดสินใจเริ่มต้นเป็นชุดเป็นที่รู้จักดีๆ ด้วยชื่อเดิม OPPO Find X เก้า และ OPPO Find X เก้า Pro ซึ่งมีความสามารถที่มีความหลากหลายและความงดงามที่น่าตื่นตาตื่นใจชุดนี้ มีการใช้เทคโนโลยีที่สูงส่งทั้งในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และการแสดงของ Treasure จี พี ยู ที่มีความสามารถในการประดับปรับตามความต้องการของผู้ใช้ OPPO Find X เก้า และ OPPO Find X เก้า Pro มีขนาดที่แตกต่างกันการแสดงของ OPPO Find X เก้า Pro มีขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ในขณะที่ OPPO Find X เก้า มีขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้งานและความสะดวกในการใช้งาน ในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ชุดนี้มีการใช้เทคโนโลยีที่สูงส่งทั้งในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ที่มีความสามารถในการประดับปรับตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้งานและความสะดวกในการใช้งาน ในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ชุดนี้มีการใช้เทคโนโลยีที่สูงส่งทั้งในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ที่มีความสามารถในการประดับปรับตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้งานและความสะดวกในการใช้งาน ในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ชุดนี้มีการใช้เทคโนโลยีที่สูงส่งทั้งในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ที่มีความสามารถในการประดับปรับตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้งานและความสะดวกในการใช้งาน ในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ชุดนี้มีการใช้เทคโนโลยีที่สูงส่งทั้งในเรื่องของการแสดงของ ซี พี ยู ซี พี ยู และ Treasure จี พี ยู ที่มีความสามารถในการประดับปรับตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้งานและความสะดวกในการใช้งาน